ท่านผู้ชมครับผมยังยืนอยู่ที่วนอุทยานต้นสักใหญ่อุตรดิตถ์ครับและนี่เองเป็นส่วนหนึ่งสำหรับธรรมชาติที่เราถือว่าเป็นการผ่องถ่ายความรู้ประสบการณ์ทำให้สถานีทุนมนุษย์หรือรายการเก่งยกกำลังสามพวกเรามาที่นี่บ่อยมากนะครับและนี่คือส่วนหนึ่งครับที่ธรรมชาติสร้างได้ เราควรจะต้องดูแลรักษาธรรมชาติให้งดงามยิ่งขึ้นนะครับแล้วด้านหลังผมทั้งหมดเนี่ยเป็นป่าสักที่เป็นเรื่องของการรวบรวมความรู้ประสบการณ์ แหล่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยผ่องถ่ายความรู้ลงไป กับสิ่งที่เราคิดว่าสร้างความยั่งยืนกับสังคมปัจจุบันนี้ครับอย่างน้อยครับ เป็นต้นไม้ที่มีความล้ำค่าสูงยิ่งของสังคมไทยและก็สังคมโลกครับ วันนี้เองเนี่ยตั้งใจเหลือเกินครับอยากจะแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์การพัฒนาทุนมนุษย์ ในเรื่องของหัวหน้างานต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องการสั่งการบังคับบัญชาการมอบหมายการติดตาม แล้วสำคัญยิ่งคือเรื่องมนุษยสัมพันธ์ในการทำงานและการคิดบวกครับเมื่อสักครู่เราแบ่งปันไปแล้วนะครับว่ายุทธศาสตร์การพัฒนาหัวหน้างานปัจจุบันเนี่ยหลากหลายครับเขาเรียกว่าเดินลงอ่าง สิ่งเหล่านี้ครับเดินลงอ่างอย่างไร เขาบอกว่าหัวหน้างานที่ดีพอเนี่ยจะต้องมีทักษะเรื่องกระบวนการการสื่อสาร การมอบหมายงาน การสั่งการ การบังคับบัญชา แล้วก็ต้องคิดบวกครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตที่จะแบ่งปันความรู้เกี่ยวเรื่องการคิดบวก การคิดบวกเหล่านี้เนี่ย Cybernetic Thinking ระบุไว้แล้วนะครับว่าเราควรจะต้องมีทักษะทางความคิดหลากหลายครับ เจออะไรก็ต้องบวก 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 สิ่งพวกนี้มันเป็นคุณูปการกับเรื่องของฐานความคิดของมนุษย์ปัจจุบันนี้ หลากหลายครับที่เราเห็นนะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยอาจจะมีมุมมองสองด้าน ด้านหนึ่งเขาบอกว่าให้มองหลาย ๆ มิติมองแล้วให้ดูและพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่มองเนี่ยมีการตรึกตรองพิจารณากันอย่างไร ท่านเคยทำงานประเภททำงานทุก ๆ วันใช่ไหมครับ หรือหลายท่านบอกว่าทำงาน 6 วัน 7 วันทำงานตลอด 24 ชั่วโมง แต่หลากหลายครับ อีกหลายองค์การบอกว่าทำงานแค่ 3 วันไม่พอเลย การทำงาน 3 วันก็บ่งชี้บ่มเพาะเกี่ยวกับเรื่องของขณะนี้ท่านทำงานในวันนี้ดีที่สุดหรือยังหมายความว่าทำงานณขณะนี้วันนี้ครับใส่ใจลงไปในทุกวินาทีครับเขาเรียกว่าทำงานในวันนี้ให้ดีที่สุดครับ ยังไม่พอครับ มุมมองของการทำงาน 3 วันก็บอกให้มองกลับไปเมื่อวานนี้ด้วย การทำงานของเมื่อวานเนี่ยท่านทำงานอย่างไร มีอะไรบ้างที่ท่านคิดว่ามันควรจะต้องตรึกตรองพิจารณาในสิ่งที่บกพร่องหรือผิดพลาด อย่าเพิ่งภูมิอกภูมิใจกับสิ่งที่เราทำและสำเร็จนะครับ หากเมื่อไหร่เรามีความคิดว่านั่นคือความสำเร็จของเราแล้วแล้วเราไม่คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงอะไรเลย นั่นถือเข้าใกล้ความล้มเหลว หรือเข้าใกล้อัตตาของตัวเองแล้วครับ นั่นคือหลงตัวนะครับ นั่นคือบทบาทของการทำงานในส่วนที่ 2 คือทำงานกับเมื่อวานนี้ทบทวนปฏิบัตินำมาใช้กับประโยชน์สูงสุด วันที่3ครับเขาเรียกว่าเป็นการทำงานกับอนาคต หรือการทำงานในวันพรุ่งนี้ครับ สิ่งพวกนี้มันจะต้องมีการวางแผนมีวิสัยทัศน์มีภารกิจ เพื่อตรึกตรองในการพิจารณาจากสิ่งเมื่อวานนี้กับวันนี้เพื่อปรับเปลี่ยนแนวความคิดทั้งหมดเพื่อผลักดันในทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมีกับวันพรุ่งนี้ครับ เขาเรียกว่ากระบวนการทำงานรอบ 3 วัน เห็นไหมครับว่าบางอย่างนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับสิ่งที่ใกล้ตัวที่หัวหน้างานควรจะต้องนำไปปฏิบัติ เขาเรียกว่าทุกอย่างนั้นจะต้องมีมุมมองที่จะต้องคิดบวกกับทุก ๆ เรื่องครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความล้มเหลว เอาความล้มเหลวต่างๆนั้นมาเป็นประโยชน์กับการที่จะพลิก วิกฤตให้เกิดโอกาสสูงสุดครับ แล้วนี่คือส่วนหนึ่งครับ อย่างวันนี้ผมมากับน้องไข่มุกเนี่ยนะครับ น้องไข่มุกวันนี้มีความสวยงามสดใสหลากหลายครับ แล้วก็เราไปที่โบสถ์ที่ ใกล้ๆจะไม่ไกลจาก ป่าสักนี่เองฮะแล้วก็ที่นั่นเองเป็นส่วนหนึ่งนะที่พี่น้องพวกเราเนี่ยมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ทุกอย่างนั้นเป็นการคิดบวกและเป็นการเสริมสร้างให้เกิดทุนความรู้มีการแบ่งกันมีการมอบหมายความรักต่อกันและกันครับและสำคัญยิ่งก็คือการพบปะพี่น้องเนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนต่อกันและกันมีกระบวนการการสื่อสารแล้วการให้เนี่ยเขาไม่ได้ให้เฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุนะครับเขาให้ตั้งแต่เด็กเยาวชนสังคมเลยครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการบ่มเพาะประสบการณ์ซึมซับกลับไปเยาวชนรุ่นหลังๆเลยครับรุ่นเราอาจจะไม่ทันแต่รุ่นลูกรุ่นหลานของเรานี่ทันแน่นอนครับต้นไม้เหล่านี้ที่อยู่ด้านหลังผมทั้งหมดเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ยืนต้นที่มีความยาวนานหลากหลายครับหลายสิบปีครับบางต้นมีอายุเป็นร้อยๆปีแล้วต้นสักใหญ่ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกนั้นเป็นอายุเป็นพันๆปีครับเห็นไหมครับว่าการบ่มเพาะประสบการณ์ความรู้ความสามารถไม่ได้ใช้เวลาแค่วันเดียวหรือชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นมันจะต้องซึมซับมีการหยั่งรากลึกไปอย่างถาวรครับการพัฒนาทุนมนุษย์เหมือนกันครับหัวหน้างานนั้นต้องมีทักษะเรื่องกระบวนการการสื่อสารทักษะทางความคิดทักษะเรื่องยุทธศาสตร์การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีงามครับยังไม่พอนะครับจะต้องมีทักษะเรื่องความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของงานด้วยแล้วก็ต้องมีทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการนั่งกลางใจบุคลากรในสถานประกอบการด้วยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าการคิดบวกอย่างเดียวคงจะไม่พอครับหัวหน้างานจะต้องมีความเชี่ยวชาญมีความรอบรู้ในความหลากหลายครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับผมอยากจะแบ่งปันความรู้เกี่ยวเรื่องกระบวนการการมอบหมายงานการติดตามแล้วก็การบังคับบัญชาครับหัวหน้างานที่ดีนั้นจะต้องมีสามสิ่งนี้อย่างไรแล้วส่วนนี้คือส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เรารู้นะครับว่าหัวหน้างานของไทยเราเนี่ยจะต้องมาทักษะกับเรื่องของความคิดเรื่องทักษะกับความเชี่ยวชาญมีวินัยมีความซื่อตรงซื่อสัตย์กับตนเองครับและสำคัญยิ่งคือต้องมีพวกพ้องเขาเรียกว่านกไม่มีขนคนต้องมีเพื่อนครับแล้วเรื่องพวกนี้นะครับจำเป็นนะครับสำหรับการที่หัวหน้างานนั้นจะโบยบินสู่สังคมที่กว้างขึ้นเขาเรียกว่ามีสหวิทยารวมทั้งมีเครือข่ายภาคีครับเรื่องพวกนี้ครับเขาบอกว่าหัวหน้างานเหล่านี้เนี่ยนั่งที่ไหนก็สามารถนั่งกลางใจทุกส่วนได้หมดนี่คือส่วนหนึ่งของหัวหน้างานที่ดีพอครับหัวหน้างานที่ดีต้องเป็นอย่างนี้ครับคือต้องเยี่ยมทุกๆด้านนะครับท่านผู้ชมครับ